ค่ะ
สี่มุมจังซี่นะ
ค่ะ
เฮาคิดว่ามันน่า
โอเค ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆกำลังกางเต็นท์นะคะ เนื่องจากว่ามามืดพอสมควร
มันน่าจะแจ้งนะ
ถือไว้นะ
ที่จะค่อยกลางแล้วมันอาจจะแจ้งนะ
ซึ่งกันก็ ได้เห็นหลายๆอัน
เนี่ยค่ะ บรรยากาศของเพื่อนๆที่มาทำบุญในคืนนี้นะคะ
เห็นว่ามีหอดช่องแปด
อ่ะวันนี้เราก็จะกางเต็นท์นอน <laughs> เออ
มันเป็นยังของกัน
เพื่อนมา
กำลังจะนอนแล้ว
อ่ากำลังจะนอน
หาที่นอนหาที่นอน
ค่ะบางคนบอกว่าจะมานั่งสมาธิ แต่ท่าทางเหมือนจะหาที่นอนแล้วนะคะ
บ่มีหูแย่ติ
มันถูกบ่เนาะ
มันเต้นแบบเป็นบ่มีหูแย่ติ
ถูกไหมหน่อย
น่าจะถูกนะ
เออ
ถูกว่าถูกก็ได้
อันนี้นะคะกำลังกางเต็นท์แต่ละคนเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคนย่อมมีครั้งแรกค่ะ <laughs> ทุกคนย่อมมีครั้งแรกนะคะ
สินะแม่
เปิดซิ่งเดี๋ยวนี้ละ
โอ้ย
อ่า
บ่ได้นอน
นี่แหละคือความสุขเล็ก
ความสุขเล็กๆ
ๆของนอพ
ค่ะ ก็
กลางไปบ้าน6 โมงเช้าเลยกลางแล้ว
นี่ค่ะ คนที่กำลังให้กำลังใจ <laughs> คนที่กำลังไปให้กำลังใจ ทุกคนต่างให้กำลังใจกันในการกางเต็นท์นะคะ
มันเต้นบ่ได้สอดพูดอยู่นี่
เรามาดูนะคะว่าเต็นท์นี้จะสำเร็จหรือไม่
ไม่สำเร็จ
ลองเบิ้ง
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ในกลางยากก็ของจริง
ว้ายมันคนละอย่างกันแล้วนะ
ดูนะคะดูนะคะ
เอาไปหอดสมุทรปราการเนี่ยนะ
อ่ะฉายหน่อยค่ะ ต๊อกต๊อกฉายเต็นท์นี้หน่อยค่ะฉายเต็นท์ที่สำเร็จหน่อยนะคะ ค่ะ เต็นท์นี้สำเร็จแล้วนะคะ ก็มีคนไปจองแล้วเรียบร้อย นี่คนจองเต็นท์นี้ นี่
หมา
หมาว่าซั่น
มาทุกคนนี่
เล็กก็อยู่ข้างนอกนะ
หมาว่าซั่นหมามันจองเต็นท์ว่าซั่นเขาว่า
เอาไหมเอาไหม ก่อนเฮาบ่ฮู้มาเนาะ
เออ